อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้อยากรู้นะครับว่าเคลียร์ยังไงกันแน่นะครับกรณีของการรีดเงิน140 ล้านบาทนี่แหละเมื่อวานนี้ผู้การเองก็เดินทางมานะครับรับทราบข้อกล่าวหาต่างๆหลังจากที่รับทราบข้อกล่าวหาเสร็จแล้วเดินออกมาปุ๊บนักข่าวรุมเลย
ค่ะ
พยายามที่จะสัมภาษณ์นะครับถามท่านถึงความคิดเห็นต่างๆปรากฏท่านเองเนี่ยเดินขึ้นรถเข้าไปไม่พูดไม่จาอะไรเลยอ่ะฟังดูคลิปนี้ครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขออนุญาตนะครับ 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 ขอทางหน่อยครับ
ผู้การครับเรื่องวลีเด็ดจากผู้การจริงไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ ระวังกระจกครับ ระวังกระจก ขอทางหน่อยครับ
เนี่ยฮะทุกคนก็ถามว่าจริงหรือเปล่ามีการเรื่องของรีดเงินต่างๆนะครับคือดูจากสีหน้าสีตาของท่านเองพลตำรวจตรีกำพลเนี่ยดูเหมือนท่านก็จะเหนื่อยล้าเหมือนกันนะครับแล้วก็น่าเครียดและวันที่ผ่านมาท่านบอกเลยเครียดมาก
โอ้ ครับ เครียด
กับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสักทุ่ม20 นาฬิกาทุ่ม 19:20 นาทีเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่ผู้การเองเนี่ยเดินออกจากห้องของพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจมีตำรวจคุ้มกันแน่นหนาแล้วก็พาขึ้นรถเดินทางกลับทันทีนะครับนะฮะหลังจากนั้นเองนะครับก็มีรายงานบอกว่าเบื้องต้นท่านถูกแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 157 ครับละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 149 เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบนะครับและมาตรา 309 ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนะครับเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับรองผบ.ตร.เปิดเผยเลยครับพลตำรวจตรีกำพลเนี่ยยังไม่ได้ให้การนะครับแต่จะขอกลับไปทำบอกว่าทำคำให้การเนี่ย
อืม
เสร็จภายใน 5 วันสัปดาห์นี้ตำรวจจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมดด้วยนะครับที่น่าสนใจครับมีการตรวจพบว่านายวีระนาทรัพย์หรือบอยก็จะมีตัวละคร2คนใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ฮะมีบอยด้วยหนึ่งในผู้ก่อการครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็กว้างขวางเลยนะฮะบอกได้เลยครับท่านก็บอกว่าถ้าจำกันได้
อืม
มึงอยู่เฉยๆเนียนกริบพี่เคลียร์ให้จบแล้วมึงจ่ายที่ไอ้ต้นเลย
อ่า
เขาบอกว่า
เป็นเจ้าของวลีบอย
บอยเนี่ย
บอยเป็นคนพูด
มีทรัพย์สินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทนะฮะทั้งบ้านทั้งรถโอ้โหที่ดินมีเรือด้วยเมื่อวานนี้ตำรวจไปค้นบ้านของนายบอยครับที่อยู่ที่บางละมุงชลบุรีแต่ไม่มีใครอยู่บ้านนอกจากคนดูแลออกมายืนยันกับตำรวจนะครับว่าหายไปพร้อมกับภรรยาเนี่ยตั้งแต่ 13 มิถุนายนตำรวจไปยึดรถหรูครับเป็นรถตู้เลยนะครับโตโยต้าเอาผาดสีดำเชื่อว่าเป็นของผู้ร่วมคณะของนายบอยนี่แหละตรวจพบที่อำเภอบางละมุงจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
ครับ มีรายงานแบบนี้ว่าบอยเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าหากินอย่างเงี้ยเป็นขบวนการ
อันน่ะ
ใช่
นะเป็นเหมือนกับไปอยู่กับพรรคพวกที่เป็นตำรวจ
ครับ
แล้วก็ส่งลูกน้องไปอยู่กับพวก การพนันออนไลน์
ค่ะ
ครับ
แล้วให้ลูกน้องไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม
เสร็จปุ๊บ บอยก็จะรับหน้าที่เป็นตัวเคลียร์
เออ
ครับ
อย่างเงี้ยเรียกทรัพย์ตบทรัพย์แบบนี้
ใช่ถึงเป็นเจ้าของวลีที่อยู่เฉยๆเนียนกริบเนียนกริบเพียเคลียร์แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะ
เนี่ยฮะท่านรองเองก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดจับกุมเนี่ยมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะคือเวลาที่จะจับกุมผู้ต้องหาแต่ละคนจะส่งตัวไปเนี่ยเขาก็จะมีการแบบบันทึกข้อมูลต่างๆถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้นะครับส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาพบว่ามีการไปขอศาลเนี่ยถอนหมายจับหลังจากได้รับเงินเรียบร้อยแล้วก็อ้างต่อศาลว่าสายลับให้ข้อมูลผู้ต้องหาผิดคน
โอ้
ฟังเสียงท่านรองดูครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับนะในการไปขอมัดหมายจับต่อศาลนะครับก็ไม่มีการรับเลขคดีก่อนนะครับนะก็ใช้แค่เพียงรายงานการสืบสวนนะซึ่งก็ต้องเรียนตรงว่าในสิ่งเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่ร่วมกับคนนอกนะครับในการทำโดยไม่ถูกต้องทั้งสิ้นนะครับเรื่องของการที่เตรียมจะไป ขอถอนหมายจับต่างๆเหล่านี้นะครับนะโดยอ้างว่านะสายสืบเนี่ยสายลับตัวเองจำผิดคนต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสียหายนะครับนะซึ่งมันไม่ได้เป็นการดำเนินการตามกระบวนการสอบสวนโดยถูกต้องโดยสุจริตนะครับ
นี่ฮะหลายคนก็พยายามที่จะเรียบเรียงต่างๆนะครับสุดท้ายจริงหรือไม่จริงมีการสร้างเรื่องหรือเปล่านะครับทีนี้ทีมข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญเลยนะครับเป็นเอกสารยืนยันว่าน่าจะมีการสร้างเรื่องขอกำลังตำรวจเนี่ยเข้าตรวจค้นบ้านของนายเป้นี่แหละฮะแล้วก็หนังสือฉบับนี้เนี่ยลงวันที่ 22 พฤษภาคมมีการลงนามโดยพลตำรวจตรีกัมพลเนี่ยชัดเจนเนื้อหาใจความหลักๆเนี่ยมีการพูดถึงนะครับว่ามีการตรวจเว็บไซต์พนันออนไลน์จริงแล้วก็มีการโอนเงินผ่านเข้าบัญชีมีคนร่วมขบวนการหลายคนครับก็เลยทำให้หนังสือถึงพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยขอกำลังสนับสนุนปิดล้อมตรวจค้น
อ๋อ
นี่แหละฮะมันเป็นแบบ
เซตเองตั้งเองชงเองกินเองแบบนี้เหรอ
เออ
เอาทีนี้ตำรวจเนี่ยขยายผลต่อนะว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้หรือเปล่าเพราะเชื่อว่านี่อาจจะไม่ใช่ครั้งที่แบบมีการกระทำผิดแบบนี้นะครับคือรวมถึงอีกคนนึงเขาออกมาพูดเลยนะครับคุณวิโรจน์ครับคุณวิโรจน์ก็เปิดเผยว่าถึงแม้เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะสั่งตั้งคณะกรรมการสอบแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ปล่อยเงียบไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าวงเงินมันสูงนะ140 ล้านบาทก็อยากจะให้มีการสอบแบบขยายผลเลยนะครับว่าตัวการใหญ่เนี่ยอยู่เบื้องหลังเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วคือใครแล้วทุกครั้งที่มันเกิดคดีแบบนี้เนี่ยลักษณะเดียวกันเนี่ยสุดท้ายมันสาวไปไม่ถึง
คุณวิโรจน์นี่เวลาแกออกมาพูดจะแบบเผ็ดร้อน
ค่ะ
เผ็ดร้อน
เออ
เป้รักผู้การมากแค่ไหน
เออ
คุณวิโรจน์ตั้งคำถามผู้การรักใครมากมากไปอีกหรือเปล่าคือมันมีคนที่อยู่เหนือผู้การอีกหรือเปล่า
เหนือ อืม
นี่แหละโอ้โห เขาเรียกอุกาบาตแห่งก้าวไกลเนี่ย
ใช่
<laughs> แต่มันก็น่าคิดไง
ค่ะ
จนหลายคนบอกว่าเวลาเขาออกมาพูดเนี่ยเขามีหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมายันชัดเจนเลยนะแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับหลายคนเห็นภาพเลยคุณอัจฉริยะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมทนายความนะฮะเขามาเลยครับพร้อมกับตำรวจไซเบอร์2นายนะครับก็เดินทางมาเลยครับเดินทางมาตำรวจ2นายนี้เนี่ยถูกกล่าวหาว่าร่วมกันตบทรัพย์140
ค่ะ
ล้านบาทนะครับก็ปรากฏสรุปตอนนี้พวกเขาบอกว่าเขาเนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์นะแล้วก็ขอแจ้งความกลับนายเป้ข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นเนี่ยรับโทษทางอาญาและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องในความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยนะครับคือต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีจะยังไงตำรวจฝั่งของตำรวจไซเบอร์เองแจ้งความกลับใช่ไหม เนี่ยแหละฮะ2คนเลยนะฮะ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็หลายคนเนี่ยเกาะติดด้วยเพราะว่าเอ๊ะมันมูลค่ามหาศาลไงคะในการรีดไถจำนวน140
ใช่ครับ
ล้านบาทและเช้าวันนี้คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราคุณกนกค่ะได้ภาพวงจรปิดมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีสามารถบันทึกเอาไว้ได้ในขณะที่ตำรวจชุดศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าสปอส.จังหวัดชลบุรีเขานะคะในช่วงที่ควบคุมตัวในเป้ผู้ต้องหาในคดีเว็บการพนัน
ฮะ
เข้าพบกับพลตำรวจตรีกำพลซึ่งพลตำรวจตรีกำพลก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาด้วยเหมือนกัน
ใช่
ครับ
เนี่ย เป็นภาพในวันนั้น
ก่อนที่จะเข้าไปในห้องไงแล้วเกิดที่มาของคำว่าเป้รักผู้การมากแค่ไหนก็เขียนแค่นั้นแหละ
ใช่ นี่แหละค่ะ ถูกต้องและคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าผู้ต้องหาถูกนำตัวเข้ามาภายในอาคารตั้งแต่ชั้นหนึ่งมีตำรวจคุมตัวในเป้ใส่เสื้อสีขาวนะคะ
ครับ
ก่อนจะถูกพาขึ้นไปชั้น2ตรงไปที่ห้องทำงานของผู้การจังหวัด ชลบุรีตอนช่วง
ครับ
18:51 น.ของวันที่ 23 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ตำรวจเข้าตรวจค้นจับกุมภายในบ้านพักย่านคลองสามวานั่นเอง เมื่อสักครู่นี้พี่กนกก็ได้ภาพนี้มาแล้วก็เปิดเผยแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่สโมสรตำรวจเช้านี้สื่อมวลชนหลายสำนักยังคงเกาะติดการทำข่าวเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
โดยตอนนี้ทางคดีเห็นบอกว่ามีตำรวจระดับรองสารวัตรแล้วก็นายตำรวจชั้นประทวนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอีก2นายอันนี้นอกเหนือจาก8รายชื่อที่ปรากฏออกมารอบแรกนะคะ
ครับ
มีมาเพิ่มละอีก2นาย
อืม
แล้วก็มีรายงานเพิ่มมาอีกว่าขณะนี้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหานะคะตำรวจที่มีการออกหมายจับก่อนหน้านี้เนี่ย9นายยังเหลืออีก1นายคือระดับรองสารวัตรสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ
ส่วนพลเรือนอีก3คนก็คาดว่าน่าจะหลบหนีนะคะไม่ว่าจะเป็นในบอยเอง
นายต้น
ในต้นเองแล้วก็เม
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเมีย
ียของในบอยเนี่ยค่ะ
ครับ
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ
ครับจริงๆเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น2กลุ่มที่โดนในพรรคพวกตำรวจ
ครับ
ใช่
และพลเรือน
ค่ะ
มีใครอีกหรือไม่มีใหญ่กว่านั้นอีกหรือเปล่าทำไมถึงแบบรู้เห็นเป็นใจเหมือนบิ๊กโจ๊กพูดอ่ะมันมีมุมนะ การทำสำนวนไปขอหมายศาลไปขอหมายจับ
เออ ค่ะ
ตอนหลังไปขอให้เพิกถอนหมายจับอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นกระบวนการที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึง
ครับ
ใช่
สลับซับซ้อนคนมีอำนาจคนถือกฎหมายเนี่ยทำได้
จะทำได้
แล้วถ้าคนนั้นเป็นคนไม่ดี
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้โหชาวบ้านชาวช่องก็ต้องมานั่งเสพข่าวแบบเนี้ย
เออ
มาดูวิธีการจริงหรือไม่จริงไปพิสูจน์กันสองคือที่ยังทิ้งไม่ได้คือจริงๆแล้วกลุ่มพนันออนไลน์ไม่ใช่ว่าจะพ้นผิดนะ
ใช่ก็โดนด้วยเหมือนกัน
ถูกไหมฮะ คือตกเป็นผู้เสียหายก็จริง
ใช่
ครับ
แต่ต้นเรื่องคุณยังทำผิดกฎหมายอยู่
อืม
อันนี้ก็อย่าลืมตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ